กลุ่มป่าแก่งกระจานตั้งอยู่ในเขตภูมินิเวศอินโดมาลายันต่อเนื่องกับพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ในประเทศพม่าศูนย์รวมความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย ครอบคลุมพื้นที่อนุรักษ์ 4 แห่ง คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี และพื้นที่แนวเชื่อมต่อระหว่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและอุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่ครอบคลุมป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีและพื้นที่ปลอดภัยทางทหาร ทั้งหมดนั้นอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์รวมพื้นที่ 482,225 เฮกตาร์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางตั้งแต่ 200 ถึง 1,500 เมตร ทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากและได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนเมื่อปี 2546 กลุ่มป่าแก่งกระจานได้มีการนำเสนอขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเพื่อให้มีการดำเนินงานจัดการคุ้มครองรักษาพื้นที่ตลอดจนติดตามสถานภาพด้านการอนุรักษ์ผืนป่าแก่งกระจานที่จะเอื้อประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นระดับประเทศระดับภูมิภาคจนถึงระดับโลก ความโดดเด่นในระดับสากลที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าความสำคัญของกลุ่มป่าแก่งกระจานคือความหลากหลายของชนิดพันธุ์สัตว์ป่าอย่างน้อย 720 ชนิด ประกอบด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 91 ชนิด นก 461 ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน 87 ชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 33 ชนิด และปลา 48 ชนิด ในจำนวนนี้พบสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งคือจระเข้น้ำจืดซึ่งปัจจุบันพบในแหล่งธรรมชาติเพียง 3 ประเทศทั่วโลกเท่านั้นคือในประเทศไทยบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน ประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนาม สำหรับสัตว์ป่าสำคัญอื่นๆที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ได้แก่วัวแดงช้างเสือโคร่งหมาในเต่าหก และสัตว์ป่าที่มีสถานภาพแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ได้แก่หมีควายสมเสร็จเลียงผาลิงเสน ยิ่งกว่านั้นในบรรดาสัตว์กินเนื้อทั้งหลายยังพบแมวป่าและเสือถึง 8 ชนิดด้วยกัน IUCN ได้กำหนดให้กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นพื้นที่สำคัญระดับภูมิภาคในการอนุรักษ์เสือโคร่ง เป็นพื้นที่สำคัญเพื่อการอนุรักษ์นก เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญยิ่งในระบบนิเวศอินโดพม่า และเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ช้างป่า การปรากฏของพืชเฉพาะถิ่นทั้งจำปีเพชรและจำปีดอย ก็พบเฉพาะในกลุ่มป่าแก่งกระจานเท่านั้น และต้นแตงพะเนินทุ่งก็พบเพียงแห่งเดียวในโลก คือในประเทศไทย และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ความแตกต่างและเป็นหนึ่งเดียวที่มีคุณค่าหาได้ยากยิ่ง ในกลุ่มป่าแก่งกระจาน ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และการอนุรักษ์พันธุกรรมและความหลากหลายทางชีวภาพ หนึ่งในกลุ่มป่าแก่งกระจานที่มีความสำคัญระดับภูมิภาคและเป็นสากล คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งมีพื้นที่ 291,470 เฮกตาร์ ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปกคลุมด้วยป่าดิบชื้นเป็นส่วนใหญ่ เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเพชรบุรีและปราณบุรี มีเทือกเขาที่เป็นเขตแดนระหว่างประเทศไทยและพม่า ความสูงเฉลี่ยประมาณ 500-1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ระบบนิเวศของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มีพื้นที่ป่าประมาณ96% เป็นป่าดงดิบชื้น ป่าดงดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง รวมทั้งยังพบพันธุ์พืชอย่างน้อย 1,199 ชนิด และพันธุ์สัตว์ป่า 665 ชนิด ขณะที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี มีพื้นที่ประมาณ 96,900 เฮกตาร์ อยู่ในเขตเทือกเขาตะนาวศรี มีพื้นที่ลาดชันระหว่าง 200-985 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เป็นพื้นที่ป่าไม้ประมาณ97% มีสังคมป่าไม้ 3 ชนิด คือป่าดิบแล้ง ป่าดิบชื้น และป่าผสมผลัดใบ พบชนิดสัตว์ป่าอย่างน้อย 250 ชนิด แม้ว่าจะมีการอนุรักษ์ผืนป่าทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพในการจัดการประชากรช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรี โครงการสำรวจสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โครงการจัดทำแผนการจัดการกลุ่มป่าแก่งกระจานเชิงระบบนิเวศ โครงการสำรวจเพื่อจัดทำแนวเชื่อมต่อป่ากุยบุรีกับป่าแก่งกระจาน แต่ปฏิบัติการเชิงพื้นที่ด้วยการลาดตระเวนคุณภาพก็ยังจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ที่มีภารกิจร่วมระหว่างหน่วยงานทหาร เช่นยุทธการตะนาวศรี ที่เป็นมาตรการป้องกันการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าต้นน้ำ ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยพม่า ที่มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งการบริหารจัดการกลุ่มชาติพันธุ์ ที่อาศัยกระจัดกระจายในพื้นที่ต้นน้ำ ให้อยู่ในชุมชนเป็นหลักแหล่ง เพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง และผลกระทบต่อระบบนิเวศที่เปราะบาง การบริหารจัดการกลุ่มป่าอนุรักษ์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความหลากหลายทางชีวภาพที่มีคุณค่าทั้งต่อภูมิภาคและโลก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานระดับกระทรวง และนโยบายระดับชาติจากทุกรัฐบาล ทั้งการประกาศเป็นวาระแห่งชาติ การจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม การจัดจ้างบุคลากร แผนปฏิบัติการ อุปกรณ์ เครื่องมือ สิ่งอำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ที่จะช่วยให้การป้องกันภัยคุกคามทั้งต่อป่าไม้และสัตว์ป่า เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งต่อกลุ่มป่าแก่งกระจาน และพื้นป่าอื่นๆอย่างยั่งยืนต่อไป